โอ้ สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กับ เกม Roblox แล้วเราอยู่กับ คนต่างดาว vs นักวิทยาศาสตร์ เราเอานักวิทยาศาสตร์เลยเพราะว่ามันน้อยมาก นี่ โอ้โห อาวุธต้องใช้เงินเอเลี่ยนซื้อ เราเป็นคนต่างดาวหรือว่าเราเป็นคนไทยกันแน่ เฮ้ย ไอคนต่างดาวมา ดูนั่นสิ โอ้โห เราจะไปฆ่าคนต่างดาวกันแล้วทางออกมันอยู่ไหนเนี่ย หืม ดูเหมือนนี่คือทาง exit นะ เราออกไม่ได้ เราต้องไปฆ่าเอเลี่ยนทางไหน นี่ไง โอ๊บ นี่ไง ไปฆ่าเอเลี่ยน อู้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 เอเลี่ยน เอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน ดูเหมือนเอเลี่ยนเหนื่อยอย่างในการใช้ชีวิตมากเลยดิ โอ้ โอ้โห มันคือเอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยนตายหุย ลีโอ้โห โอ้โห เอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน โอ้เราโดนเอเลี่ยน อุ้ยฆ่ามันฆ่ามัน มันคือเอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน <coughs> ฆ่าเอเลี่ยน ฆ่าเอเลี่ยน อู้อู้อู้โอ้ นี่เอเลี่ยน เอเลี่ยน มันคือโอ้โอ้เจ็บ เจ็บ เจ็บ ไฟเอเลี่ยน ไฟ ไฟเออเออมันคือเอเลี่ยนกบฏ เรามาฆ่า โอ้โห นั่นมันตัวอันตรายที่สุดเลยนี่หว่า โอ้ เจ็บเจ็บ โอ้โห มันมีเยอะมาก เรามีอยู่ไม่กี่ตัวเอง เราเข้าไปก่อนเถอะ <laughs> โอเคมา เอาโอ้โห นี่มันปืนอะไร เครื่องสแกนเนอร์คนต่างดาว <laughs> ไอ้บ้า นี่ โอ้ โอ้ เจ็บเจ็บ เครื่องสแกนเอเลี่ยนคนต่างดาว แต่มันช่วยอะไรอะฮะ รีเบล โอ้ฆ่าเขาเลยอู้อ้าวอ้าวโอ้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 เขาลุมเขาลุมโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้อย่าฆ่าผมตายโอ้ตายเฮ้ยเราจะไม่ยอม ดูสิ เรากลายเป็นคนผมทองไปเลยนะ มา จะไม่ไหวแล้วฮะทุกคน แค่นี้เลย เออเข้ามาดิ เอ้ย ฆ่ามัน ไปไหน ไอ้ตู่ไอ้ตู่ เฮ้ย ไอ้นั่นมันมีปืน นี่ โอ้ยเจ็บเจ็บโอก เฮ้ย เราค้างโอ้ ดูก็รู้ว่ายังไงก็ไม่ไหว ดูจำนวนมันสิ ข้ามเลย เอเลี่ยนกบฏ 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 โอ้ โห เอาเปรียบเกินไปไหมเนี่ย เอเลี่ยน เอคนต่างดาวอะ นี่มันยืนเอ๋อดีหว่า คาฟรีเลย นัดสุดท้ายขอยิงด้วยปืน เออ กบฏกบฏโอ้ โอ้ โอ้ เจ็บเจ็บโอ้ เจ็บไม่ไหวแล้ว นั่งพักก่อน อุ้ย มา ฆ่าเอเลี่ยนอ้วก เอเลี่ยนอ้วก เอเลี่ยนอ้วก เฮ้ยแล้วเรามาอยู่ในหลอดทดลองโอ้โอ้เจ็บ <coughs> เราอยู่ในหลอดทดลอง นี่แต่ไม่เป็นไรเราฆ่าเอเลี่ยนเลย เราเกิดเป็นคนใหม่ใครวะเนี่ย โอเคฮะ เราเป็นใครก็ไม่รู้ อะสเปรย์ผมได้สเปรย์และสวดมนต์มาผมซื้อสเปรย์และสวดมนต์ มาสเปรย์และสวดมนต์สเปรย์สเปรย์ <coughs> โอ้สเปรย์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  ไอเอเลี่ยนกระจอกเอเลี่ยนเอเลี่ยนสายพันธุ์เอเลี่ยน เอเลี่ยน อุ้ยมันจุกมันจุกเออเอเลี่ยน เฮ้ย ไอตู <coughs> เขาอะไรเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ เจ็บ โอ้ ไม่คุ้มค่ากับเงินเลยเนี่ย ดูดิ มาสแกนมนุษย์ต่างดาวกัน นี่ไงเราได้สแกนเอเลี่ยนมา โอ้โห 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 โอ้เจ็บ เจ็บอย่าทำร้ายเรา เราแค่มาสแกนเอเลี่ยน นี่สแกนเอเลี่ยน สแกนเอเลี่ยน เราแค่นี้เราก็ได้เงินแล้วโมฮ่าฮ่าคือกบ อุ๊ยอุ๊ย หมูหมูฮ่าฮ่าโอ้ เราไม่ไหวแล้ว เราจะเก็บเงินไปซื้อไออะไรก็ไม่รู้อะนะ ที่มันชื่อว่าปืนกลมืออะ เรามาด้วยสันติ นี่สแกนเอเลี่ยนเลย สแกนเอเลี่ยน แต่เดี๋ยวนะทำไมเรา เออ นี่ไง สแกน สแกน โอ้ เราตายแน่เลย โอเคฮะ เราตาย เราตายแน่ แต่ไม่เป็นไร ชีวิตยังสู้ต่อ ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน โอ้ ตาย โอ้ ดูสิ เอเลี่ยนมันทำเราแต่เราไม่ได้ทำเอเลี่ยนอะคิดดู แต่ทำไม ไง สแกนเอเลี่ยนก็จะสแกนไปทำไมก็ไม่รู้แต่มันได้ตังค์อะ อุ้ยขอตังค์ขอตังค์โอ้โห ตังค์สแกนเอเลี่ยน อุ้ย โอ้ เก็บตัวอย่าง เก็บตัวอย่าง เก็บตัวอย่างเอเลี่ยน เก็บเอเลี่ยน <coughs> โอ้ เราตายโอ้ โอเคฮะ เราได้ตังค์มาแล้ว เราจะ เดือนนี้เลย ทุกคนก็รู้ว่าผมไม่ไหวกับเอเลี่ยนมากเท่าไหน ไอเอเลี่ยน อุตส่าห์ทำดีมาตลอดทำอย่างนี้ได้ไง ตบตบตบ นี่ทำลายเอเลี่ยนเลย Fire the hole.
นี่ทำร้ายเอเลี่ยน มา โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไอเอเลี่ยน ไอเอเลี่ยน เอเลี่ยนกลายพันธุ์ ไอน่าเกลียด ไอเอเลี่ยนน่าเกลียด เออฆ่าเอเลี่ยน มา ใครจะกล้ามาฮะ โอ้โอ้มันมาแล้วว่ะ มันมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเลย เอเลี่ยนน่าจืด เอเลี่ยนน่าจืด จืด จืดจัด จืด โอ้ เจ็บเจ็บ โอ้อ้ามันโอ้ เพราะว่าเอเลี่ยนมันโกงเกินไปละ มาฮะเราจะเอาอันนี้ไปสแกนเอเลี่ยนเพื่อได้ตังค์สแกนเอเลี่ยน ขอสแกนหน่อย เออไอสตันว่ะ สตันไอเอเลี่ยน โอ้โหโอ้บ๊ายบายทุกคน เราไปละบ๊ายบาย